ครับ สวัสดีครับ วรุณคนโก้ครับ มาพบกับนะครับ ช่องยายไหวพาแซ่บแฟนเพจพี่น้อง มื้อนี้ผมได้อ้อยยักษ์เขียวมาพี่น้อง อ้อย K96-51 ครับพี่น้อง เขาว่ามันอ้อยมันลำใหญ่ แล้วก็น้ำหนักหลายพะนะพี่น้อง ก็เลยสั่งมาจากทางชัยภูมินะครับ กับลุงชวน ชวนคิดไปเรื่อยครับ เพิ่นก็ตั้งเพจเพิ่น ผมก็เลยเห็นเพิ่น ผมก็เลยซื้อมาพี่น้อง ก็เลยว่าสิเอามาขยายพันธุ์นะครับ ทีนี้มันบ่เหมาะกับการปลูก ช่วงนี้มันแล้งแล้ว ผมเลยว่าสิเอามาเพาะเป็นถุงเป็นถุง แล้วก็เอาไปปลูกตอนฤดูฝนครับพี่น้อง โดยการนะครับ อันนี้มันเป็นท่อน น้องเบิ่งสิ มันจะเป็นท่อนนะครับนี่ แต่ที่นี่ถ้าเขาไปปลูกเนี่ย มันจะได้เกิดบ่กี่ตา แต่ผมจะต้องการขยาย เพราะว่าเขาซื้อมาแล้ว ที่นี่เขาต้องการให้มันได้หลายกอครับพี่น้อง อันนี้ถ้าเขาตัดเป็นคอ เป็นคอ เป็นคอจังซี่พี่น้อง เป็นตาเนาะ เป็นตาจังซี้นะครับ มันก็สิได้หลายตาขึ้น แล้วเขาเอาไปเพาะนะครับ โดยเขาตัดนี่ก็จะให้มันใกล้ตามันหลายพี่น้อง สำคัญเด้อพี่น้อง อย่าให้ตามันแตกครับ อันนี้คือวิธีการเพาะของผมนะครับ ส่วนนะครับการเพาะเดี๋ยวจะค่อยดูในคลิปต่อไป อันนี้มาดูว่าเขาจะตัดจังไหนพี่น้องเนาะนะครับ มาเบิ่งการตัด เอาไม้ใกล้ครับ ไม้ใกล้ การตัดของผมจะตัดให้มันไกลตาแน่พี่น้องนะครับ แบบนี้ครับ ครับ มาตัดไปครับ บ่หลายครับ คิดว่าบ่เกิน 100 ต้น 100 ถุงเมื่อกี้นี่นะครับพี่น้อง ได้แบบนี้ครับ นะครับ ได้แบบนี้นะครับ มื้อนี้สีออกๆ จังหน่อยบ่หน่อย ย่านฝนตกอยู่มื้อแลงนี่ สาธุตกเลยครับ <laughs> นะครับ นี่ครับเด้อพี่น้อง เฮาจะมาเพาะแบบใส่ถุงครับ ที่แรกว่าสิเอาไปใส่ถาดเพาะแล้วพี่น้อง ถ้าอ้อยมันลำใหญ่มันใส่บ่ได้ครับ อ้อยพันธุ์นี่ กับเขาบ่มีเครื่องตัดที่ว่า ถ้าเฮาตัดใกล้หลายย่านมันแตกไปใส่ตา อันนี้ขนาดเฮาตัดห่างมันยังแตกเลยพี่น้อง ก็เลยว่า โอ้ เอาใส่ถุงดีกว่า เพราะว่าเฮาปลูกมาหลายต้น แต่ว่าถ้าเป็นอ้อยพันธุ์ขอนแก่น 3 ก็สิลำบ่ใหญ่ปานนี้ ผมก็จะหาลำน้อยๆ มาเพาะนะครับ อันนี้อ้อยยักษ์เขียวครับพี่น้อง มา ก็รู้นะครับ แต่เฮ็ดไปเลยครับพี่น้อง ซ้ำคำนะครับ พูดนะครับ เบิ่งตามันนะครับ เฮาจะเฮ็ดให้มันนะครับ ตัดให้มันนะครับ เป็นขอเป็นขอเก่านะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตัด อันนี้แหละก็ลำลาพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ อันนี้ลำไหนที่มันมีอัน นะครับ กาบที่เฮาก็แกะออกก่อนนะครับเด้อ แกะออกก่อนนะครับ เพราะเฮาจะได้ตัดถืกตามันครับพี่น้อง สำคัญเด้อครับ ตามันนี่นะครับ ย้ำอีก บ่าวรุจย้ำนะครับ ตามันนี่เป็นตัวเกิดหน่อครับพี่น้อง หน่อมันจะแตกขึ้น แตกขึ้น แตกขึ้นครับพี่น้อง ตาเดียวเนี่ยแตกเป็น 10 ก็ได้ครับ ถ้าเฮาปุ๋ยดีนะครับ น้ำถึงนะครับ ดินดีครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ นี่ อ้อยนี่ผมเอามาปลูกหว่าง 2 เดือนก่อนครับ หน่อส่ำโปรตีนครับพี่น้อง ใหญ่แตกต่างกับอ้อยพันธุ์อื่นครับพี่น้อง นี่ตอแรกนะครับนี่ หน่อบักใหญ่เลยครับพี่น้องนี่ หน่อมันนี่จะขึ้นบ่เกินเจ็ดแปดตอครับพี่น้อง แต่ว่าหน่อใหญ่ครับนี่ หน่อใหญ่ อ้อยพันธุ์นั่นยักษ์เขียวหรือ K96/51 ครับพี่น้องนี่นะครับ เป็นอ้อยนะครับ พันธุ์มาจากไสก็บ่รู้ครับ แต่ว่าก็มีพี่น้องหลายคนที่ปลูกครับ แล้วก็บอกว่ามันตอบโจทย์ครับ แต่ว่าอ้อยพันธุ์นี้พี่น้องแนะนำเด้อ ปลูกไฮ่นาดีที่สุดครับ ไฮ่นานะครับ เพิ่นว่าได้ 30 ตัน ผมเบิ่งรีวิวมาหลายคนนะครับ ได้ เขาเฮ็ดได้เลยครับพี่น้อง เอาว่าแต่น้ำถึงนะครับ ปุ๋ยถึงนะครับ ไร่ละ 25 ตัน 30 ตันก็มีครับ ผมเห็นลุงชวนลาวเฮ็ดได้ไร่ละ 28 29 ตันครับพี่น้อง ลูกนะครับ ลุงชวนลาวเฮ็ดได้ ผมเลยสนใจครับพี่น้อง เลยเอามาเพาะเบิ่ง เฮ็ดตามเพิ่นเบิ่งว่ามันสิดีบ่นะครับเนาะ เฮาก็ติดตามเบิ่งนะครับเด้อ บ่าวรุจว่าสิเอาไปเพาะแล้วมันสิเกิดบ่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวบ่าวรุจจะให้ชมในคลิปต่อไปว่าบ่าวรุจเพาะจั่งใด อันนี้ก็เป็นขั้นตอนแรกที่บ่าวรุจได้ เพิ่นส่งมาครับ ส่งมาทางชัยภูมิครับ มาก็ดีใจครับที่ได้นะครับ รอบแรกบ่าวรุจปลูกไปแล้วประมาณงานหนึ่งครับ อันนี้เลยมาสั่งมาเพิ่มอีก เพราะว่าสิเอามาสามหม่องมันตายเนี่ยครับ มันแล้งครับพี่น้อง เลยเอาเสือมาปลูกหม่องให้มันเต็ม ให้มันได้สองงาน เพื่อที่จะขยายต่อๆ ไปนะพี่น้องเด้อ เอาฝากกดไลค์กดติดตามครับพี่น้อง สบายดีทุกคนครับ สวัสดีครับ